หยุดทำสิ่งนี้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน รู้ไหมคะว่าคนเราเนี่ยเผลอทำอะไรออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมากมายเลย เช่นเราเผลอบ่นให้กับตัวเองว่าฉันนี่แย่จังเลย ฉันน่ะมันดูไม่มีความสุขจังเลย หรือเราเป็นคนที่ชอบอิจฉาคนอื่นค่ะ บอกว่าตัวเองนั้นไม่มีพรสวรรค์ อะไรอะไรก็ไม่ดีเท่ากับเพื่อนเลย การที่เราพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองเชื่อหรือเปล่าคะว่าคำพูดของเรานี่แหละ มันจะทำให้เราเป็นคนที่โชคร้ายดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่เขาเป็นนักปรัชญาแห่งความสำเร็จ เขาพูดว่าภายในใจของคนเรานะมีสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกอยู่ และตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะ มีพลังมหาศาล สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแรงกล้าของเราเวลาเราคิดอะไรนะคะ แล้วก็จะชักนำเราไปในทิศทางที่เราพูดออกมาเขาคิดว่ามันเป็นแรงปรารถนาของเรา เขาก็ชักนำให้เราเป็นแบบนั้นค่ะ ทีนี้ถ้าคนที่เราชอบคร่ำครวญมากๆบ่นมากๆ อิจฉาคนอื่นมากๆ คำพูดพวกนี้ค่ะ มันฝังรากลึกลงไปในจิตใจของเรา มันทำให้เราเป็นคนโชคร้ายจริงๆ และจะบอกเอาไว้ว่ามันจะไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเลย เพราะฉะนั้นอย่าเผลอหลุดปากพูดบ่นให้กับตัวเอง หรืออิจฉาคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จิตใต้สำนึกรับรู้แล้วก็บันทึกเอาไว้ค่ะ มันจะทำให้เราเป็นคนแบบนั้นจริงๆ มันจะเชื่อไหมคะว่าเพื่อนดิฉันน่ะสาวขายประกันค่ะ เธอมีเพื่อนอยู่คนนึง เธอชื่อนิด แต่เธอมีเพื่อนคนนึงชื่อเนย เธอเป็นคนที่สนิทกันมาก แต่เวลาเธอออกไปขายประกันเนี่ย เนยน่ะจะชอบพูดให้เธอฟังว่าเขาสามารถทำยอดในการขายประกันได้วันหนึ่งน่ะหลายรายมาก แล้วลูกค้านะพูดดีเขาคุยกับใครลูกค้าตอบรับเขาหมดเลย นิดฟังแบบนั้นแล้วอิจฉาเพื่อนมากค่ะ แล้วก็บอกว่าฉันน่ะคงโชคไม่ดีแบบนี้หรอก ฉันน่ะมาพูดไม่เก่ง ฉันไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจของใครได้ แต่พอเธอออกไปขายประกันค่ะ เชื่อหรือเปล่าคะว่า เธอไปบ่นให้ลูกค้าขายประกันฟังค่ะ ว่าเธอเนี่ยเวลาไปขายประกันทีไรไม่มีใครซื้อกับเธอเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วส่วนมากเธอก็มีความจริงใจนะ แต่ว่าเธอน่ะอาจจะพูดไม่ดีหรือพูดไม่เป็น ลูกค้าก็เลยไม่ประทับใจ พอเธอพูดแบบนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนใจทันทีเลยค่ะ ตอนแรกอะว่าจะซื้อประกันกับเธอนะ เพราะเห็นว่าเธอเป็นคนขยัน แต่ลูกค้าฟังเธอพูดแบบนี้ ลูกค้าก็ชักไม่มั่นใจในตัวเธอค่ะ สุดท้ายเขาก็ไม่ซื้อประกันกับเธอค่ะ สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นเลยค่ะว่า คำพูดของนิดมันมีผลบ่นให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ตัวเองเป็นคนไม่ได้เรื่อง แล้วสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้เรื่องจริงๆค่ะ ไปขายประกันก็ไม่มีใครซื้อลูกค้าก็ไม่ไว้วางใจตัวเองนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่า คำพูดพวกนี้ถ้าเราพูดมันจะทำร้ายตัวเราเอง เพราะฉะนั้นหยุดบ่นให้กับตัวเอง หยุดคำพูดด้านลบ หยุดดูถูกตัวเอง หยุดบอกว่าตัวเองเป็นคนโชคร้าย ถ้าคุณหยุดทำสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นทันทีค่ะ